บทที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ท้ายที่สุดแล้วเย่หลิงก็แข็งแกร่งอยู่แล้วแม้แต่เชิ่นเหมิงหยาเองก็ไม่คิดว่าเธอสามารถเอาชนะเย่หลิงได้เมื่อมาถึงจุดนี้เชิ่นเหมิงหยายังคงตั้งตารอที่เย่หลิงจะสามารถมีส่วนร่วมในภารกิจนี้ได้ โดยไม่คาดคิดเมื่อพวกเขามาถึงสถานที่นัดพบเย่หลิงก็มาที่นี่จริงๆและเซินเหมิงหยาก็มีความสุขมากโดยธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันระดับสถาบันครั้งล่าสุดเย่หลิงได้ริเริ่มที่จะท้าทายซุนหาว ความคิดของเซินเหมิงหยาซึ่งซาบซึ้งใจของเซินเหมิงหยาอย่างลึกซึ้งเขาคิดว่าเย่หลิงจะใช้ความคิดริเริ่มที่จะท้าทายซุนหาวเพราะความรักของเขาสิ่งนี้ประทับใจอย่างลึกซึ้งในหัวใจของ เชิ่นเหมิงหยาในเวลานั้นและเธอยังคิดว่าเย่หลิงอาจสนใจเธอ ดังนั้นเมื่อเด็กผู้หญิงเริ่มริเริ่มด้วยตัวเองพวกเธอก็จะริเริ่มได้เร็วกว่าเด็กผู้ชายมาก เธอรู้ได้อย่างไรว่าเหตุผลที่เย่หลิงท้าทายซุนหาวไม่ใช่แค่เครดิตหลายสิบล้านเท่านั้น แต่ยังเป็นงานที่ออกโดยระบบด้วยแทบจะไม่เกี่ยวข้องกับเชิ่นเหมิงหยาเลย อย่างไรก็ตามเย่หลิงคิดว่าเขาได้ทำให้ซุนหาวขุ่นเคืองแล้วดังนั้นเขาจึงไม่กลัวที่จะทำให้เธอขุ่นเคืองอีกต่อไป เมื่อมองดูสาวสวยที่ยืนอยู่ข้างๆเขาเย่หลิงก็ยิ้มผู้อาวุโสเหมิงหยา ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะไปอาณาจักรลับในครั้งนี้ด้วยเย่หลิงไม่พบว่ามันแปลกที่เฉินเมิงหยาจะเข้าร่วมในภารกิจนี้ผู้ที่อยู่ในระดับสามโดยธรรมชาติแล้วจำเป็นต้องส่งคนที่มีความแข็งแกร่งระดับสาม ดังนั้นเห็นได้ชัดว่านักเรียนปีสามจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดโดยธรรมชาติเมื่อได้ยินสิ่งนี้เชิ่นเหมิงหยาก็พองหน้าอกของเธออย่างภาคภูมิใจการเคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลงทำให้ผู้คนไม่สามารถละสายตาจากไปได้ เออโหแน่นอนว่าต้องรู้นะว่าสาวคนนี้ไม่ได้อ่อนแอเลยแน่นอนว่าไม่มีการเปรียบเทียบกับคุณ ท้ายที่สุดคุณเป็นคนที่โหดเหี้ยมสุดๆแม้แต่ซุนห้าวก็ถูกคุณบทขยี้ไม่ต้องพูดถึงฉันเลยนี่ไม่ใช่เพราะ เชิ่นหมิงเหยาพูดโอ้อวดแต่นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่เธอไม่ได้อ่อนแอโดยธรรมชาติไม่เช่นนั้นเธอจะไม่สามารถติดหนึ่งในสิบอันดับแรกของชั้นประถมศึกษาปีที่สามได้แต่ต่อหน้าเย่หลิง เธอซึ่งเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกของชั้นประถมศึกษาปีที่สามไม่มีการเปรียบเทียบจริงๆเย่หลิงคุณเร็วมากเหรอขณะที่ทั้งสองพูดคุยและหัวเราะก็มีเสียงอื่นดังมาจากข้างหลังพวกเขา เขาหันกลับมาโดยไม่ได้ตั้งใจและเห็นเจ้าชิ่วหยูเดินมาทางนี้เมื่อเธอเห็นเจ้าชิ่วหยูใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเชิ่นเหมิงหยาก็เริ่มไม่พอใจทันทีเธอไม่ชอบผู้หญิงคนนี้มากด้วยเหตุผลดังกล่าวแน่นอนว่าเป็นเพราะ เจ้าชิ่วหยูและเย่หลิงใช้เวลาติดต่อกันมากเกินไปมีสุภาษิตกล่าวไว้ว่าใครอยู่ใกล้น้ำและหอถึงพระจันทร์ก่อนเจ้าชิ่วหยูได้รับการยกย่องว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของเชิ่นหมิงเหยามานานแล้ว และเป็นอุปสรรคระหว่างเธอกับเย่หลิงรุ่นน้องเจ้าชิ่วหยูในฐานะเด็กฉันมีของน้อยมากโดยธรรมชาติดังนั้นฉันจึงไม่จำเป็นต้องแพ็คอะไรมากมายเย่หลิงตอบด้วยรอยยิ้มสำหรับผู้หญิงเช่นพวกเขา เย่หลิงไม่จำเป็นต้องแพ็คอะไรจริงๆเพราะแหวนมิติมีทุกสิ่งผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้มาเร็วหรือสายแต่มาในเวลานี้น่ารำคาญจริงๆเชิ่นเหมิงหยาเม้มริมฝีปากสีแดงของเธอและพึมพำด้วยเสียงไม่พอใจเล็กน้อย เธอไม่ชอบผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วและเธอก็ชอบมาที่เย่หลิงทุกครั้งที่เป็นไปได้ โดยปกติแล้วการใช้เวลาที่นี่นานพอสมควรแต่การรบกวนฉันในเวลานี้มากเกินไปจริงๆแม้ว่าการพึมพำจะเงียบมากแต่เย่หลิงซึ่งยืนอยู่ใกล้มากก็สามารถได้ยินได้ชัดเจนอย่างเป็นธรรมชาติสำหรับ เจ้าชิ่วหยูแน่นอนว่าเธอได้ยินแล้วแต่ก็เพิกเฉยต่อมันโดยสิ้นเชิงพี่สาวเชิญคุณไม่ได้มาจากทีมของเราทำไมคุณถึงยืนอยู่กับเย่หลิงคุณควรไปหาทีมของคุณเจ้าชิ่วหยูเริ่มขับไล่ เชิญเหมิงหยาโดยปราศจากความเมตตาเจ้าชิ่วหยูยังเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อหญิงสาวที่ดุร้ายและสวยงามคนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอก้มศีรษะลงและมองดูตัวเองเจ้าชิ่วหยูรู้สึกราวกับว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขามแม้ว่าเธอจะเกิดก่อนแต่เธอและเย่หลิงแทบจะไม่ได้เจอกันเลยในช่วงเวลานี้ และไม่มีการโต้ตอบกันมากเกินไปเลยกล่าวอีกนัยหนึ่งเขาและเชิ่นเหมิงหยาเกือบจะอยู่บนเส้นเริ่มต้นเดียวกันแม้ว่าการอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเย่หลิงดูเหมือนจะได้เปรียบแต่จริงๆแล้วข้อได้เปรียบไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นยิ่งไปกว่านั้นเจ้าชิ่งหยูรู้สึกเครียดมากขึ้นเมื่อเห็นรูปร่างของเชิ่นเหมิงหยาที่ดูไม่เหมือนคนรอบข้างของเธอเมื่อได้ยินว่าเจ้าชิ่งหยูต้องการขับไล่เธอ เชิ่นเหมิงหยาจะจากไปอย่างเชื่อฟังได้อย่างไร หลังจากที่เธอจากไปแล้วเจ้าชิ่วหยูและเย่หลิงจะไม่อยู่ด้วยกันตามลำพังเหรอ สำหรับเชิ่นเหมิงหยาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้อย่างแน่นอนในขณะนี้เชิ่นเหมิงหยาวางมือบนเอวของเธอและพูดอย่างชอบธรรมคุณหนูเจ้าฉันสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ฉันต้องการ คุณยังมีสิทธิ์ควบคุมว่าฉันจะไปที่ไหนฉันแค่อยากอยู่กับเย่หลิงมีอะไรผิดปกติกับฉันหรือเปล่า คุณไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาทำไมคุณถึงสนใจมาก ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมามันเป็นการเผชิญหน้ากันโดยตรงเจ้าชิ่งหยูไม่ได้คาดหวังว่าเชิ่นเหมิงหยาจะทำให้ชัดเจนโดยตรง สิ่งที่อีกฝ่ายพูดไม่ผิดเธอไม่มีสิทธิ์ควบคุมว่าอีกฝ่ายต้องการจะอยู่ที่ไหนและเขาไม่สามารถควบคุมเย่หลิงได้เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจ้าชิ่งหยูก็โกรธมาก เชิ่นเหมิงหยาผู้นี้ไม่ปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันและเลือกที่จะเผชิญหน้ากับเธอโดยตรงเจ้าชิ่งหยูซึ่งไม่สามารถหาเหตุผลใดๆที่จะหักล้างได้แข็งคอของเธอและโต้เถียงฉันฉันฉันเป็นสมาชิกในทีมของเขา ฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าเขาอยู่ด้วยคนแบบไหนใช่ไหม บทที่ สี่ร้อยสิบสอง เห็นได้ชัดว่าคำพูดนี้ไม่สามารถป้องกันได้เจ้าชิ่วหยูไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เย่ลิ่งทำหรือว่าเขาอยู่กับใครได้ฮึมฉันคิดว่าคุณกำลังจะบอกความจริงอันยิ่งใหญ่บางอย่างแค่นั้นเองเหรอ ถามเย่หลิงว่าเขาอยากอยู่กับฉันไหม ทันใดนั้นเชิ่นเหมิงหยาก็นำหัวข้อนี้ไปให้เย่หลิงหลังจากได้ยินสิ่งนี้เจ้าชิวหยูก็หันหน้าไปทางเย่หลิงทันที ความงามทั้งสองจ้องมองกันอย่างใกล้ชิดจนเย่หลิงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย โอเคทำไมจู่ๆคุณถึงนำปัญหามาสู่ตัวเขาล่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ทำไมเธอสองคนไม่มาด้วยกันล่ะ ไม่ว่าฉันจะว่ายังไงก็จะต้องมีคนคอยรังเกียจใครบางคนอยู่เสมอ ดังนั้นเรามาไปด้วยกันเถอะ เมื่อพูดอย่างนั้นเย่หลิงก็กางมือของเขาอย่างช่วยไม่ได้ นี่กำลังบังคับให้ฉันเลือกเหรอ คนอื่นๆก็ได้ยินความวุ่นวายที่นี่เช่นกัน ยกเว้นสามคนอีกเจ็ดคนมาถึงทีละคน นี่คือ รักสามเศร้าหรือเปล่า ยอดเยี่ยมมาก เย่หลิงคนนี้ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นที่นิยมอีกด้วย เซินเหมิงหยาและเจ้าซือหยู ซึ่งทั้งสองคนต่างก็เป็นสาวงามที่มีชื่อเสียง ต่างอิจฉาเย่หลิงจริงๆเหรอ ไม่น่าเชื่อ ถ้ารูปร่างหน้าตาของฉันไม่ดีเท่าพวกเขา ฉันก็คงไปเหมือนกัน แอนโทมาเนีย การอภิปรายปะทุเกิดขึ้นและเชิ่นเหมิงหยาและเจ้าชิ่วหยูซึ่งเดิมทะเลาะกันและรอคำตอบของเย่หลิงก็หน้าแดง จ้องมองกันอย่างดุเดือดและหันหน้าหนีจากกัน พวกเขาเขินอายจริงๆที่จะเถียงกันต่อไป คงไม่ดีแน่ถ้าดราม่าผู้หญิงสองคนแย่งผู้ชายมาแสดงต่อหน้าทุกคน เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ในที่สุด เย่หลิงก็ได้รับการช่วยเหลือ เรียก หลังจากหายใจเข้ายาวๆเย่หลิงก็รู้สึกว่ามันยากจริงๆ ฉันมักจะได้ยินเกี่ยวกับผู้หญิงสามคนในละครเรื่องเดียว ช่างเป็นผู้ชาย ผู้หญิงสองคนนี้สามารถแสดงละครให้จบได้ ไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงสามคนเลย แม้ว่าผู้หญิงทั้งสองคนจะหยุดทะเลาะกัน แต่พวกเขาก็ไม่เคยออกจากฝั่งของเย่หลิงหนึ่งในนั้นเข้ายึดครองด้านหนึ่งและปกป้อง เย่หลิงที่อยู่ตรงกลางเมื่อพวกเขาขึ้นเรือเหาะด้านหลัง และไปจนถึงที่พักดูเหมือนผู้หญิงทั้งสองคนไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ เมื่อมองไปที่ประตูเล้าตรงหน้าเขา จากนั้นมองไปที่เซินเหมิงหยาและเจ้าชิ่งหยูเย่หลิงก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ ฉันบอกว่าพวกเธอไม่จำเป็นต้องพักผ่อนหรอกเหรอ สุดท้ายแล้วเรายังต้องบินอีกสองสามชั่วโมง เธอจะจนมุมขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้เขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างจริงๆ ถ้าคุณไม่พักฉันก็จะยังพักผ่อน แต่หลังจากคิดดูแล้วก็ปล่อยมันไป ท้ายที่สุด พวกเขาทั้งสองทะเลาะกันเพื่อตัวเองซึ่งค่อนข้างไม่ใจดีนัก ขณะที่เย่หลิงพูดจบผู้หญิงสองคนก็มีปฏิกิริยาจากสถานะตีต่อปากแบบเดิมของพวกเขาเช่นกัน เขาเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆและพบว่านี่คือห้องนั่งเล่นจริงๆ และห้องตรงหน้าเขาเป็นห้องที่เย่หลิงจัดสรรไว้ พวกเขาทั้งหมดหน้าแดงและมาถึงที่นี่แล้วโดยไม่รู้ตัว ฮึม ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันจะไปพักผ่อนก่อนเย่หลิงคุณต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่าให้ใครมากระทบต่อการพักผ่อนของคุณ เมื่อพูดสิ่งนี้เชิ่นเหมิงหยาก็เหลือบมองเจ้าชิ่งหยูเห็นได้ชัดว่านี่มีไว้สำหรับเจ้าชิ่งหยู เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจ้าชิวหยูก็มองไปที่เชิญเหมิงหยาอย่างไม่เต็มใจและพูดอย่างเย็นชาฉันควรจะพูดแบบนี้เย่หลิงพักผ่อนให้สบายแล้วพบกันใหม่ คำว่าลาก่อนค่อนข้างจริงจังเนื่องจากห้องรับรองของ เจ้าชิวหยูและเย่หลิงอยู่ติดกันดังนั้นจึงไม่มีปัญหาในการพูดว่าแล้วพบกันใหม่เนื่องจากเชิญหมิงเป็นนักเรียนปีสามเธอจึงอาศัยอยู่ห่างจากที่นี่หลายห้องเมื่อเธอคิดถึงสิ่งนี้ เชิญเหมิงหยารู้สึกโกรธเล็กน้อยทำไมคุณถึงอยากอยู่ไกลออกไป คุณเชิญเหมิงหยาจ้องมองไปที่เจ้าชิวหยูและต้องการพูดอะไรบางอย่างแต่เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไรได้เพราะสิ่งที่เจ้าชิวหยูพูดนั้นเป็นความจริง และเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากถอยกลับไปเล็กน้อย เจ้าชิวหยูก็รู้สึกภูมิใจเล็กน้อยทันใดนั้นผู้หญิงสองคนก็แยกทางกันปล่อยให้เย่หลิงยืนเงียบๆอยู่หน้าเราช่างเป็นคนดีจริงๆเมื่อกี้ฉันเป็นเพียงตัวละครแต่ตอนนี้ฉันเพิ่งตัดพื้นหลังบอร์ดออกมันเยี่ยมมาก ดีด้วยการถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้เย่หลิงก็สแกนการ์ดเปิดประตูเล้าแล้วเดินเข้าไปทันทีที่เขาเข้าไปในประตูเย่หลิงก็เรียกสัตว์เลี้ยงวิญญาณทั้งสามของเขาออกมาอีอีอี ทันทีที่เขาปล่อยชูหยูเขาก็ได้ยินชูหยูหัวเราะเบาๆที่คุ้นเคยและมีเสน่ห์นี่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับชูหยูคนก่อนเพื่อนดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองคนจะชอบคุณมาก และพวกเขาทั้งสองต้องการต่อสู้ต่อหน้าคุณเพื่อที่จะชนะหรือแพ้น่าอิจฉาจริงๆที่คุณสามารถไล่ตามใครสักคนได้ดีคำพูดนี้เข้าใจผิดง่ายมาก บทที่ สี่ร้อยสิบสาม คุณหมายถึงอะไรคุณสามารถติดตามฉันได้ จู่ๆเย่หลิงก็ค้นพบว่าหลังจากที่ชูหยูพัฒนาขึ้นเธอก็เริ่มผอมลงเรื่อยๆในอดีตชูหยูไม่มีอะไรจะพูดมากนักหลังจากการวิวัฒนาการเสร็จสิ้นชูหยูคงจะนินทาแบบนี้จริงๆเย่หลิงไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย คุณโชคดีมากคุณคงจะมีความสุขมากที่มีสาวงามสองคนเดินอยู่รอบตัวคุณเฟิงจิ๋วไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยและมองไปที่เย่หลิงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเมื่อเธอพูดแบบนี้คำว่ามีความสุขมากก็สำคัญมาก เห็นได้ชัดว่าเป็นการประชดได้ยินมาว่าเฟิงจิ๋วอิจฉาเล็กน้อยแม้ว่าชูหยูจะไม่อิจฉาแต่เป็นเฟิงจิ๋วและเย่หลิงก็ไม่แน่ใจเย่หลิงเอื้อมมือออกไปและดีดหน้าผากของเธอถอนหายใจเล็กน้อยอย่างทำอะไรไม่ถูก ดีใจจังเลยสองคนคุยกันบางทีก็น่ารำคาญจะตายไปมีความสุขไปทำไมอนิจจา นี่ไม่ใช่เรื่องโกหกเย่หลิงที่ติดอยู่ตรงกลางต้องทนทุกข์ทรมานจากทั้งสองฝ่าย ซึ่งแน่นอนว่ารู้สึกอึดอัดมากเมื่อได้ยินสิ่งนี้เฟิงจิ๋วก็ตะคอกทันทีหือ คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นคุณได้เปรียบและยังทำตัวเป็นเด็กดีอยู่แม้ว่าเธอจะพูดแบบนี้แต่เฟิงจิ๋วก็ยังคงรู้สึกมีความสุขเล็กน้อยในใจเด็กน้อยยี่หลิงพูดไม่ได้ดังนั้นมันจึงทำได้แค่ตามเขาไป จากนั้นมันก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและวิ่งไปที่ไหล่ของเย่หลิงใช้หัวเล็กๆนั้นถูหน้าเย่หลิงเบาๆรูปลักษณ์ที่ใกล้ชิดนั้นทำให้ผู้คนหัวเราะจริงๆชูหยูปิดปากของเธอและยิ้มเบาๆก่อนที่จะพูดอะไรบางอย่าง ฮิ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 ดูเหมือนว่ายี่หลิงตัวน้อยจะผูกพันกับเจ้านายของเขามากที่สุดแต่ก็ไม่สำคัญว่าคุณจะมีหรือไม่ก็ตามเมื่อรู้สึกถึงความใกล้ชิดของยี่หลิงเย่หลิงจึงเอื้อมมือไปแตะที่หัวเล็กๆของมัน ยี่หลิงดูเหมือนจะสนุกสนานกับมันมากและหรี่ตาลงท่าทางนั้นน่ารักมากไป เมื่อเห็นว่าเย่หลิงและยี่หลิงมีความสามัคคีกันมากเฟิงจิ่วก็ทำหน้าบูดบึ้งและเห็นได้ชัดว่าเย่หลิงเพิกเฉยต่อสิ่งที่เธอเพิ่งพูด เรือเหาะยังคงแล่นต่อไปเมืองจูหยุนอยู่ไม่ไกลจากเมืองศักดิ์สิทธิ์มากนักเรือเหาะต้องแล่นเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เมืองจูหยุนเป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสามด้านตั้งอยู่บนที่สูงและมักถูกปกคลุมไปด้วยเมฆที่ลอยอยู่แม้ว่าจะเป็นเมืองเล็กๆเนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับเมืองศักดิ์สิทธิ์มากแต่ก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างมั่นคงเช่นกันเมื่อเรือเหาะเข้าใกล้เมืองจูหยุน จะเห็นได้ว่ามีเมฆและหมอกลอยอยู่บนท้องฟ้าปกคลุมยอดเขาและมีรูปทรงต่างๆภายใต้แสงแดดเมฆเหล่านี้ถูกย้อมด้วยสีสันสดใสและดูสวยงามเป็นพิเศษ เรือเหาะทะลุเมฆและเริ่มร่อนลงอย่างช้าๆในเวลานี้ เมืองสูงตระหง่านที่ล้อมรอบด้วยภูเขาทั้งสามด้านก็ปรากฏให้เห็นเมืองจูหยุนเรามาถึงแล้วเมื่อมองไปที่เมืองด้านล่างผ่านหน้าต่างเย่หลิงก็พึมพำเมืองจูหยุนซึ่งล้อมรอบด้วยภูเขาทั้งสามด้าน มีข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่มากนั่นคือไม่กลัวการโจมตีของสัตว์ประหลาดทิศทางเดียวที่มอนสเตอร์สามารถโจมตีได้คือจากด้านหน้าเมืองบางทีอาจมีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังที่สามารถทะลุขอบเขตของภูเขาทั้งสามลูกนี้ได้ แต่เมืองจูหยุนค่อนข้างใกล้กับเมืองศักดิ์สิทธิ์หากมีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังในเมืองศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณที่ทรงพลังคอยสนับสนุนด้วยภูเขาทั้งสามลูกได้กลายเป็นปราการธรรมชาติของเมือง ต้านทานการโจมตีของสัตว์ประหลาดมากมายเรือเหาะค่อยๆลงมาและในที่สุดก็ลงจอดที่จุดลงจอดที่สอดคล้องกันในเมืองก่อนที่เย่หลิงและคนอื่นๆจะมาถึงมีเรือเหาะหลายลำมารวมตัวกันที่นี่แล้วค่อนข้างใกล้กับเมือง จูหยุนและกองกำลังทั้งหมดจากวิทยาลัยต่างๆมาถึงที่นี่แล้วเพียงมองไปที่เรือเหาะเหล่านี้เย่หลิงก็ได้ไปเยี่ยมชมวิทยาลัยมากกว่าสิบแห่งแล้วในหมู่พวกเขามีวิทยาลัยหลักอีกสามแห่งในเมืองศักดิ์สิทธิ์ วิทยาลัยบางแห่งในเมืองโดยรอบและวิทยาลัยของเมืองจียุ่นเองแม้ว่าเมืองจูหยุนจะไม่ใช่เมืองใหญ่แต่ก็ยังมีสถาบันเป็นของตัวเองเนื่องจากภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์การพัฒนาที่นี่จึงรวดเร็วมาก ดังนั้นจึงมีการก่อตั้งสถาบันขึ้นด้วยแต่มันไม่ใช่สถาบันระดับสูงแต่เป็นสถาบันระดับกลางชื่อคือสถาบันจูหยุนคราวนี้สถาบันจูหยุนต้องการผูกขาดอาณาจักรลับนี้แต่น่าเสียดายที่ข่าวแพร่กระจายเร็วเกินไป ต้นแบบของอาณาจักรลับนั้นปรากฏตัวในเวลาไม่ถึงหนึ่งวันเท่านั้น และกองกำลังทั้งหมดในสถาบันก็รู้จักมันแล้วคุณไม่สามารถซ่อนมันได้แม้ว่าคุณจะต้องการก็ตามแนวคิดดั้งเดิมของ สถาบันจูหยุนเกี่ยวกับการผูกขาดมันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเมื่อเผชิญกับการแข่งขันในสถาบันต่างๆสถาบันจูหยุนไม่มีข้อได้เปรียบมากนักขณะนี้ภายในวังเจ้าเมืองหนิงหยุนเจ้าแห่งเมือง จูหยุนถอนผมออกซึ่งไม่มากเกินไปเมื่อเขาหงุดหงิดหนิงหยุนมักจะชอบดึงผมของเขาออก บทที่ สี่ร้อยสิบสี่ เมื่อคนเข้าสู่วัยกลางคนพวกเขาจะกลายเป็นคนเมดิเตอร์เรเนียนบางทีอาจเกี่ยวข้องกับความรักในการดึงผมออกมากจูจูข่าวแพร่กระจายเร็วเกินไป ในช่วงเวลาสั้นๆทุกคนก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วตอนนี้หนิงหยุนมีอาการปวดหัวซึ่งโดยธรรมชาติแล้วจะเกี่ยวข้องกับอาณาจักรลับเขาไม่เพียงแต่เป็นเจ้าเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นคณบดีของสถาบันจูหยุนอีกด้วยโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องการช่วยให้สถาบันของเขาได้รับอาณาจักรลับเมื่ออาณาจักรลับปรากฏขึ้นนิ่งยุนมีความสุขมากเขาคิดว่าคราวนี้เขาจะต้องทำลายอาณาจักรลับนี้ ส่งผลให้ข่าวแพร่สะพัดไปไม่ถึงวันถึงขนาดส่งคนมาบล็อกข่าวแต่ก็ยังแพร่สะพัดอยู่หากดินแดนลี้ลับปรากฏห่างไกลจากเมืองศักดิ์สิทธิ์สถาบันหลักทั้งสี่แห่งอาจไม่พิจารณาสิ่งนั้น เว้นแต่อาณาจักรลับจะก้าวหน้าไปมากเป็นไปไม่ได้ที่วิทยาลัยหลักทั้งสี่แห่งจะปล่อยสถานที่เช่นนี้ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองศักดิ์สิทธิ์มากอนิจจา ตอนนี้ฉันหวังเพียงว่านักเรียนเหล่านั้นจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นหนิงหยุนไม่สามารถคาดหวังสิ่งใดได้เพราะเขาไม่สามารถหยุดยั้งการมาถึงของกองกำลังสถาบันการศึกษาอื่นๆได้เลย เขาไม่สามารถหยุดการมาถึงของสถาบันอื่นๆได้อาณาจักรลับเป็นเพียงสิ่งเดียวที่สามารถต่อสู้เพื่อได้ไม่มีเจ้าเมืองคนใดสามารถจงใจปิดกั้นสถาบันอื่นๆไม่ให้เข้ามาได้ ตอนนี้เขาหวังเพียงว่านักเรียนของเขาจะทำงานหนักขึ้นและหาวิธีแย่งชิงอาณาจักรแห่งความลับเมื่อสัมผัสศีรษะล้านของเขาการแสดงออกของหนิงหยุนก็แข็งทื่อทำไมฉันถึงกำจัดนิสัยแย่ๆนี้ไม่ได้ล่ะ ฉันมักจะชอบดึงผมออกหนิงหยุนรู้ดีว่าการดึงผมกลับเป็นนิสัยที่ไม่ดีแต่เขาเปลี่ยนมันไม่ได้หลังจากดูแลรูปร่างเล็กน้อยแล้วหัวเกือบล้านก็สวมหมวกในฐานะเจ้าเมืองจูหยุนจำเป็นต้องทักทายพวกเขาโดยธรรมชาติ มีสถาบันการศึกษามากมายมาที่เมืองจูหยุนหากเขาซึ่งเป็นเจ้าเมืองไม่ไปพบพวกเขาด้วยซ้ำเขาจะภูมิใจเกินไปเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าเมืองแต่ในสายตาของสถาบันหลักทั้งสี่แห่งเขาไม่มีอะไรเลยด้านนี้ เย่หลิงและคนอื่นๆก็ก้าวลงจากเรือเหาะหงไฟด้วยเย่หลิง ทำไมคุณลงมาช้าขนาดนี้เสียงที่คมชัดดังขึ้นจากนั้นเชิญเหมิงหยาก็ปรากฏตัวถัดจากเย่หลิงและจับแขนของเขาฉันกลัวว่าถ้าใครเห็นฉากนี้พวกเขาจะคิดว่าเย่หลิงและ เชิญหมิงเหยามีความเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนสถาบันเสือขาวเพิ่งมาถึงเมื่อไม่นานมานี้ครั้งนี้มาพร้อมกับนักเรียนสิบคน ซึ่งทั้งหมดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครั้งนี้เนื่องจากซุนห่าวถูกกักตัว เขาจึงไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ อย่างไรก็ตามหัวหน้าปีสามของสำนักเสือขาวก็มา เขาสวมเสื้อกันลมสีขาวและมีใบหน้าที่เย็นชา ซึ่งทำให้เขาดูเย็นชามากเย่หลิงรู้จักเขาดีไปจิงวู หัวหน้าปีสามของสถาบันเสือขาวในการแข่งขันระดับสถาบันครั้งล่าสุด เขาชนะการแข่งขันในระดับชั้นด้วยความได้เปรียบอย่างล้นหลาม ความแข็งแกร่งของมันแข็งแกร่งมาก หากเย่หลิงต้องการท้าทายอันดับหนึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่สามในระหว่างการแข่งขันระดับสถาบันครั้งล่าสุด เขาคงจะท้าทายเขาไปแล้ว อย่างไรก็ตามเย่หลิงไม่ต้องการริเริ่มที่จะตบหน้าสถาบันเสือขาว ดังนั้นเขาจึงไม่ท้าทายไปจิงหวู เขาทำให้ตระกูลซุนขุ่นเคืองไปแล้ว และแม้แต่สถาบันมังกรเขียวเองเขาก็ได้ทำให้ขุ่นเคืองบ้าง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องรุกรานกองกำลังใหญ่ทั้งหมดในฐานะบุคคล คุณต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งต่างๆเมื่อมันดีและอย่าโลภ ดูสินั่นไม่ใช่คนคนเดียวกับที่เอาชนะซุนห่าว นักเรียนชั้นปีสามเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกของเรา และเย่หลิงในการแข่งขันระดับสถาบันครั้งล่าสุดใช่ไหม เป็นเขาจริงๆนะ เขาไม่ใช่เด็กปีสองเหรอ ทำไมเขาถึงมาเข้าร่วมการแข่งขันอาณาจักรลับนี้ล่ะ ฉันเรียนปีสองมีความสำคัญอะไรล่ะ ความแข็งแกร่งของเขาเพียงพอที่จะเอาชนะซุนห่าวได้ ความแข็งแกร่งนี้ก็เพียงพอแล้ว ถูกต้องแล้ว เย่หลิงเก่งกว่านักเรียนปีสามหลายคนอย่างแน่นอน มันสมเหตุสมผลสำหรับเขาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเพื่ออาณาจักรลับนี้ ว้าว เย่หลิงและเซินเหมิงหยาสนิทกันขนาดนี้เลยเหรอ พวกเขาจับมือกันทันทีที่เข้ามา ฉันเกรงว่าซุนห่าวจะเป็นลมเพราะร้องไห้ในห้องน้ำ เขาชอบใครสักคนและเธอก็ตกอยู่ในอ้อมแขนของคนอื่น มันเขียวมากจนฉันรู้สึกตื่นตระหนก หลายคนที่สถาบันเสือขาวพูดคุยกันด้วยเสียงต่ำ พวกเขารู้สึกเห็นใจซุนห้าวมาก ไม่เพียงแต่เขาถูกอีกฝ่ายท้าทายและรังแกเท่านั้น แต่คนที่เขาชอบมาตลอดก็ตกอยู่ในอ้อมแขนของคนอื่น เก้าในสิบชีวิตไม่น่าพอใจ แต่ซุนห่าวกลับไม่น่าพอใจในทุกๆด้านจนถึงที่สุด พี่สาวเซินโปรดใส่ใจกับภาพลักษณ์ของคุณด้วย โอเคไหม คุณรู้ไหมเราเป็นตัวแทนของสถาบันหงไฟ คุณจะประพฤติตัวแบบนี้ด้วยการดึงผมออกได้อย่างไร เจ้าชิ่วหยูจ้องไปที่เชินเหมิงหยาด้วยความรำคาญเธอแค่อยากให้เชินเหมิงหยาปล่อยมือเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เชินเหมิงหยาก็จ้องหน้าเจ้าชิ่วหยูโดยตรง ฉันไม่ทำและฉันไม่อยากให้คุณพูดแบบนั้น คุณต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากฉันเพื่อใช้ประโยชน์จากเย่หลิงหลังจากที่ฉันจากไปหรือไม่ บอกเลยว่าอยากสวยอย่าคิดมาก เชินเหมิงหยาไม่ยอมจำนนต่อเรื่องนี้เลย ทำให้เจ้าชิ่วหยูกัดฟันด้วยความโกรธ แต่เจ้าชิ่วหยูไม่มีทางเลือกเย่หลิงไม่ได้ใช้ความคิดริเริ่มที่จะขับไล่ เชิ่นเหมิงหยาและเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขับไล่เชิ่นเหมิงหยาคุณพึ่งเจ้าชิ่งหยูพบว่าเธอต้องการดึงเชิ่นเหมิงหยาออกไปโดยตรงจริงๆแต่เธอไม่สามารถทำสิ่งนั้นในที่สาธารณะได้ จากนั้นเจ้าชิ่วหยูก็กัดฟันและกระทืบเท้าแล้วเดินไปอีกด้านหนึ่งของเย่หลิงเช่นเดียวกับเชิ่นเหมิงหยาเขาเอื้อมมือไปจับมืออีกข้างของเย่หลิงคุณต้องรู้ว่านอกจากผู้คนจากสถาบันหงไฟแล้วยังมีคนนอกอีกมากมายที่นี่ ที่ยืนอยู่ข้างๆเย่หลิงมีสาวงามสองคนจับมือของเขาพร้อมๆกันมันเป็นเพียงความอิจฉาของทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาบทที่ สี่ร้อยสิบห้า ประนามมันเย่หลิงคนนี้ทำไมเขาถึงได้รับความนิยมผู้ชายคนนั้นคือใครมีสาวงามสองคนยืนอยู่ข้างๆฉันอิจฉาจังเลยฉันก็อยากให้ชีวิตแบบนี้ถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนเหมือนกันแต่น่าเสียดายที่เงื่อนไขไม่เอื้ออำนวยใช่แล้ว เงื่อนไขของคุณไม่เอื้ออำนวยจริงๆด้วยเงื่อนไขของคุณมันยากที่จะหาแม้แต่คนเดียวคุณยังต้องการสองอันอยู่คุณฝันอยู่หรือเปล่าผู้ชนะในชีวิต ให้ตายเถอะฉันอยากจะกระโดดทุบตีเขาจริงๆมีคนที่รู้จักเย่หลิงและมีคนที่ไม่รู้จักเย่หลิงคนเหล่านี้อิจฉาและอิจฉาเย่หลิงมากโดยไม่มีข้อยกเว้น อย่างไรก็ตามเด็กผู้หญิงบางคนรู้สึกว่าเย่หลิงต้องเก่งมาก ไม่เช่นนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่สาวงามทั้งสองจะแข่งขันเพื่อเขาในช่วงเวลาหนึ่งหลายๆคนกำลังตรวจสอบข่าวเกี่ยวกับเย่หลิงตอนนี้เย่หลิงถือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในเมืองศักดิ์สิทธิ์ และข่าวเกี่ยวกับเขาสามารถพบได้เกือบทุกที่บนอินเทอร์เน็ตใช้เวลาไม่นานสำหรับผู้ที่ไม่รู้จักเย่หลิงก็รู้ว่าชื่อเย่หลิงหมายถึงอะไรเป็นตัวแทนของนักเรียนชายคนแรกของสถาบันหงไฟ หมายความว่าภายในสองเดือนหลังจากลงทะเบียนเขาได้ชั้นเรียนปีที่หนึ่งและภายในสามวันเขาข้ามชั้นไปอยู่ปีสองและอย่างชนะของการแข่งขันระดับสถาบันอีกด้วยแสดงถึงมีบันทึกมากมายจนทำให้หลายคนตาพร่า เดิมทีฉันคิดว่าเย่หลิงเป็นเพียงคนที่มีชื่อเสียงเล็กน้อย แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะยอดเยี่ยมมากขนาดนี้นี่ คุณไม่เหมาะสมบ้าเอ๋ยเกินไปแล้วคนเก่งขนาดนี้จะมีตัวตนได้ยังไง น้องชายของฉันเจ๋งมากฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังมีความรักคุณมันไอ้ความรักสารเลวอย่างที่คุณเป็นถ้าให้คนอื่นเขาคงไม่อยากได้ หลังจากค้นพบตัวตนของเย่หลิงทุกคนก็ดูตื่นเต้นเล็กน้อย และเด็กผู้หญิงบางคนถึงกับมีดวงตาเป็นประกายไม่มีใครคิดว่าเย่หลิงจะโดดเด่นขนาดนี้เย่หลิงไม่ได้ใส่ใจกับการสนทนาที่ปะทุออกมาจากรอบตัวเขาเขาคุ้นเคยกับมันแล้วสำหรับเชิ่นเหมิงหยาและ เจ้าชิ่วหยูพวกเขามีสีหน้าภาคภูมิใจราวกับว่าพวกเขาเป็นคนที่โดดเด่นสองคนแน่นอนว่าทั้งคู่ก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาล้วนเป็นบุคลากรที่โดดเด่นทุกระดับก่อนที่สถาบันเหล่านี้จะมาที่เมือง จูหยุนพวกเขาจะส่งข้อความไปยังเมืองจูหยุนล่วงหน้าเพื่อแจ้งให้เมืองจูหยุนทราบว่ามีคนหลายคนจากสถาบันของพวกเขาจะไปซึ่งเทียบเท่ากับการทำรายงานสำหรับเฉิงตูหนิงหยุน เขาได้จัดให้มีคนนับจำนวนคนในสถาบันการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องที่นี่แล้ว อาจกล่าวได้ว่าสถาบันหงไฟเป็นกลุ่มสุดท้ายที่มาถึงหลังจากที่บุคลากรนับได้กำหนดจำนวนสถาบันทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็เริ่มนับบุคลากรของแต่ละวิทยาลัยทีละคนหลังจากทำทั้งหมดนี้ภายใต้การนำของบุคลากรที่เกี่ยวข้องเย่หลิงและนักเรียนคนอื่นๆก็ไปที่สถานที่พักผ่อนที่เตรียมไว้ อาณาจักรลี้ลับยังอยู่ในช่วงตัวอ่อนและอาจต้องใช้เวลาระยะหนึ่งจึงจะเป็นรูปเป็นร่าง มันจะเป็นวันพรุ่งนี้อย่างเร็วที่สุดก่อนที่เส้นทางอันมั่นคงเข้าสู่อาณาจักรลับจะถูกสร้างขึ้น ต่อมาภายใต้การนำของบุคลากรที่เกี่ยวข้องเย่หลิงและคนอื่นๆได้พบกับหนิงหยุนแห่งเมืองจูหยุนภารกิจครั้งนี้เนื่องจากเกือบทั้งหมดเป็นนักเรียนปีสามจึงไม่มีครูเป็นผู้นำทีมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามควรเรียนรู้วิธีจัดการกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องแล้ว คุณไม่สามารถพึ่งพาครูในการจัดการกับทุกสถานการณ์ได้แม้ว่าเมืองจูหยุนจะไม่ใหญ่แต่ก็ยังค่อนข้างเจริญรุ่งเรือง แม้ว่าจะไม่เท่าเทืองศักดิ์สิทธิ์มากแต่ก็ดีกว่าเมืองเล็กๆอื่นๆมาก ไม่นานคนกลุ่มหนึ่งก็มาถึงสถานที่นัดพบและเฉิงตูหนิงหนูรออยู่ที่นี่มานานแล้วถึงเพื่อนร่วมชั้นฉันรู้ว่าคุณมาจากสถาบันต่างๆรวมถึงนักศึกษาจำนวนมากจากสี่วิทยาลัยหลักๆด้วยที่นี่ คุณต้องปฏิบัติตามกฎของเมืองจูหยุนและอย่ากระทำการโดยประมาทไม่เช่นนั้น อย่าตำหนิฉันที่ลงโทษคุณเมื่อมองดูกลุ่มนักเรียนที่อยู่ข้างหน้าเขาดวงตาของหนิงหยุนก็กระตุกแค่มองดูพวกเขาก็รู้สึกได้เลยว่านักเรียนเหล่านี้เก่งมากอย่างน้อยเมื่อเทียบกับนักเรียนระดับสามของสถาบันจูหยุน ก็รู้สึกแข็งแกร่งเกินไปหนิงหยุนร้องไห้ในใจอย่างเงียบๆสถาบันเหล่านี้ที่นี่เป็นสถาบันอาวุโสเกือบทั้งหมดและสถาบันหลักสี่แห่งและวิทยาลัยของฉันเป็นเพียงวิทยาลัยระดับกลางเท่านั้น มีการเปรียบเทียบบ้างไหม ไม่มีการเปรียบเทียบเลยเหรออัศเจรีแม้ว่าวิทยาลัยระดับกลางจะสามารถปลูกฝังนักเรียนระดับสามได้แต่ก็ไม่เร็วเท่ากับวิทยาลัยหลักสี่แห่งและวิทยาลัยระดับสูงอย่างแน่นอนตัวอย่างเช่น วิทยาลัยหลักทั้งสี่แห่งเกือบทั้งหมดจะเลื่อนไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในหนึ่งปีซึ่งเป็นสิ่งที่เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในวิทยาลัยระดับกลางไม่สามารถทำได้ แน่นอนว่ามีบุคคลไม่กี่คนที่มีความสามารถดีขึ้นเล็กน้อยและสามารถอัปเกรดได้หนึ่งระดับในหนึ่งปีแต่นั่นก็น้อยเกินไปคนมันหงุดหงิดมาก ไม่มีการเปรียบเทียบเลยนักเรียนกลุ่มหนึ่งฟังเงียบๆด้านล่างและไม่มีใครยืนขึ้นเพื่อปฏิเสธในเมืองของคนอื่นเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีข้อจำกัดซึ่งเป็นเรื่องปกติมากก่อนที่พวกเขาจะจากไปครูก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย และต้องระวังอย่าทำผิดกฎในที่สุดเขาก็อธิบายสถานการณ์บางอย่างคร่าวๆและเตรียมการบางอย่างที่เกี่ยวข้องหลังจากการประชุมธรรมดาธรรมดาพวกเขาก็ยุบวงอย่างรวดเร็ว